พอโยมจะถามนะครับอ้าวให้โยมขั้นนะฮะสักข้อหนึ่ง
ขออนุญาตพระวิทยากรแล้วก็หลวงพี่ทุกทุกองค์แล้วก็น้องเณรด้วยนะครับ พอดีว่ามี โยมสนิทที่บ้านนะครับอายุประมาณยี่สิบกว่าแล้ว แต่คือก็ลักษณะนิสัยเขาเป็นประเภทเพศที่สามครับ
เพศที่สาม
ครับก็เคยบวช
เป็นยังไงครับเพศที่สาม
เป็นประเภทที่สามใช่ไหม
ครับ
เป็นอะไรประเภทที่สามเป็นยังไง
ก็ ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่เชิงเนี่ย
กระเทยใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นครับ
อ่า
แต่ตอนตอนที่ยังไม่ไม่บวชเป็นพระเป็นเณรก็ก็มีเณรมาด้วยกันมาอยู่ที่บ้านด้วยกันตอนที่มาจากวัดครับแต่ตอนนี้ก็ก็บวชพระไปแล้วก็ ตอนมีมีอยู่ข้างหนึ่งแล้วก็มาบวช ตอนที่ ก่อนจะสึกก็เห็น ก็ตอนนี้ก็บวชพระไปแล้วก็เรียกว่าพระได้หรือเปล่าไม่ทราบก็ได้เห็นว่าเขา ฉีดโบท็อกซ์ฉีดหน้าฉีดหน้าอกอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไปบวชอีกไม่รู้ว่ามีพระอุปัชฌาย์ที่ไหนท่านรับบวชให้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่า ก็ได้ยินข่าวว่า สำนักเคยไปอยู่ที่ วัดที่แปดริ้วครับวัดที่ดังๆที่แปดริ้วครับก็ไม่ทราบว่าน่าจะเป็นพระที่คุ้นเคยกันว่าท่านรับบวชให้ไม่รู้ยังไงว่า เรื่องของอย่างมันผิดวินัยสงฆ์ร้ายแรงอะไรยังไงไหม
คือที่โยมจะถามคือโยมโยมจะถามเรื่องอะไรทีนี้ยังยัง
ก็เรื่องของ
เหมือนเล่าให้ฟังเฉยๆ
เหมือนกับเพศที่สามที่ที่เขาบวชมีมีความผิดมากมายอะไรไหมคือว่าเขาก็ไปฉีดหน้าฉีดตาให้เหมือนกับรูปร่างดูดูดีฉีดหน้าอกอะไรเงี้ยผิดมากมายอะไรไหมคือบวช
อ๋อ อ๋อ คือกระเทยเนี่ยนะ
ก็ก็ประมาณนั้นนะ
ไปฉีด อ่าหน้าอก
ครับ
ให้มันมีหน้าอกเหมือนผู้หญิง
ครับ
ฉีดหน้าให้มันเด้งให้มันสวย
ก็ประมาณนั้นครับ
แล้วก็โยมจะถามว่าเขาบวชได้ไหมใช่ไหม
ก็ตอนนี้ก็คงจะบวชไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าผิดอะไรมากมายไหมยังไงครับ
เขาบวชไปแล้ว ว่าผิดอะไรไหมนิมนต์ครับ
ครับ
นิมนต์มหาภาคภูมิครับ
ครับขอโอกาสนะครับ
เปิดหลักฐานเจอแล้วนะครับ
พูดไปให้ฟังแล้วนะครับเมื่อวานก่อนใช่ไหมครับเรื่องกระเทยหรือว่าบันเดาะห้าจำพวกใช่ไหม หนึ่งอาสิตะสองอุสูยะนะครับสาม โอปักกะมิกะสี่ นับปุงอ่าสี่ปักขะห้านับปุงสกะนะครับ
ปักขะ
ที่ห้ามบวชก็มี อ่าที่ไม่ห้ามบวชก็มีสองก่อนนะครับคืออาสิตะกับอุสุยะ อาสิตะคือผู้ที่สำเร็จความใคร่ด้วยการ อมองคชาตผู้อื่นนะครับอุสุยะก็คือผู้ที่สำเร็จความใคร่ด้วยการแอบดูผู้อื่นเขาทำ กิจด้วยกามกันกิจนะในการเสพกามกันอย่างเงี้ย เราคุยกับความริษยาขึ้นก็จะ หายหายระงบความราคะไม่ได้นะแปลกดีเนาะนะครับขิจฉาเขาแล้วก็จะหายความราคะตรงนั้นไปได้นะครับเรียกว่าอุสุยะ พวกนี้บวชได้นะครับ ดูกระเทยปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นสองพวกนี้ส่วนมากไหมครับ เทยสองพวกนี้พวกที่ นะชอบไปอมองคชาตผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่หรือเปล่าแล้วเกิดเป็นปะขาบันดาจะห้ามเฉพาะข้างแรมนะครับเพราะปะขาบันดาจะเป็นกระเทยเฉพาะข้างแรมถ้าข้างขึ้นเนี่ยก็เป็นผู้ชายปกติอย่างแหละนะครับถ้าพวกโอปกามิกะคือบันดอที่ถูกถอนลูกอัณฑะออกไปแล้วนะครับนี่ก็จะห้ามเลยห้ามบวชเด็ดขาดนะครับ ถ้าลูกไข่ออกไปเนี่ยถูกห้ามเด็ดขาดนะ แล้วก็ สุดท้ายคือนักปูสกะนะครับนักปูสกะบันดอบันดอที่กระเทยที่ไม่มีภาวะรูปภาวะตั้งแต่ปฏิสนธินะครับนะ
อ่า
แต่ก่อนที่ประเด็นนี้ว่าถามว่าบวชเป็นยังไงใช่ไหมมีผิดตรงไหนไหมใช่ไหมครับ
บวชไปแล้วจะผิดอะไรไหมมีเป็นพระได้ไหมอย่างเงี้ยประมาณนั้น
นะครับ ก็ต้องดูว่าบุคคลนั้นเป็นกระเทยประเภทไหนนะครับถ้าเป็นอุสุยะเป็นนาสิตะบันดอกกับอุสุยะบันดอกก็บวชได้นะครับ ก็บวชได้ไม่มีอาบัติด้วยอุปชาก็ไม่มีอาบัตินะครับเพราะที่ห้ามบวชก็ต้องมีสองประเภทครึ่งนะครับพวกที่เป็นถูกถอนลูกอัณฑะออกแล้วก็พวกที่ไม่มีภาวะรูปตั้งแต่เกิด แล้วก็พวกที่เป็นบันดอกเฉพาะข้างแรมเนี่ยถ้าพวกนั้นบวชถึงจะเป็นอาบัติทุกกฎนะครับแล้วก็บวชก็ไม่ขึ้นด้วยนะ บวชก็ไม่ขึ้นด้วยนะครับภิกษุพวกนั้นนะถ้าเป็นบันดาจริงๆนะครับตามแบบที่ถูกถอนไข่ออกเป็นต้นบวชไม่ขึ้นนะครับบวชไม่สำเร็จนะครับแต่ถ้าเป็นพวกที่เหลือนะครับก็บวชขึ้นอ่ะนะครับแต่ว่าถามว่าสมควรได้บวชไหมครับ ไม่สมควรนะครับบางอย่างเนี่ยบวชได้จริงนะครับเราก็ต้องดูว่าเขาเป็นยังไง คือบางคนเขาเป็นกระเทยจริงนะครับแต่ว่าเขาสำรวมระวังได้อ่ะเขาทำเหมือนไม่เหมือนผู้ชายอะไรแต่จริงใจข้างในเขาอาจจะมีตรงนี้อยู่ใช่ไหม เราก็ให้เขาบวชได้ใช่ไหมครับถ้าเขาสำรวมระวังได้นะแต่ถ้าเกิดบวชไปแล้วยังอะไรครับใช้ย่ามชมพูใช่ไหมครับ นะที่เขาพูดให้ฟังอ่ะย่ามชมพูนะครับแต่งหน้าทาปากเขียนคิ้วหรือว่ามีแฟชั่นอะไรแปลกๆมานะครับแล้วก็ ไม่ควรให้บวชนะครับ เพราะว่าบวชมาแล้วทำให้ศาสนาเป็นไงครับคนเขาเห็นจะเลื่อมใสไหมครับ ไม่เลื่อมใสใช่ไหมครับก็พูดถึงความสมควรนะทำสมควรก็ยิ่งไปทำหน้าอกมาด้วยมันจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> นึกดูนะครับผมจีวรใส่อังสะซะด้วยนะครับถ้าไปขนาดทำหน้าอกทำอะไรเนี่ยก็ ลำบากนะครับก็ไม่ควรให้บวชเนาะบวชก็ไม่ควรแต่ถ้าเกิดบวชก็บวชขึ้นได้นะครับในกรณีที่เขาเป็นกระเทยสองพวกแรกตอบอย่างนี้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่ก่อนจะไปต่อเมื่อกี้ขอแค่นิดหนึ่งได้ไหมครับ
อ่านิมนต์แก้หน่อยนะครับ
ที่ผมพูดให้ฟังตอนแรกนะครับที่บอกว่าในคัมภีร์วชิรพุทธิฎีกานะครับบอกว่าพวกที่ถูกถอนไข่ออกแล้วถึงว่าตอนที่บวชพระไปแล้วเนี่ย ถูกถอนไข่ออกอ่ะ ไม่ต้องไปสึกก็ได้ นี่ผมไปดูศัพท์อีกทีนะครับเมื่อกี้คัมภีร์ยังไม่มา ในวชิรพุทธิฎีกาหน้าที่ห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ เขาใช้ว่าพีชาเหมือนกันก็จริงนะครับ แต่ตามศัพท์พีชาในที่นี้พีชาแปลว่าพืชนะครับในที่นี้น่าจะหมายถึงลูกองคชาตมากกว่า นะครับตามความเข้าใจตรงนี้นะ พอถ้าเกิดถึงบวชมาก็ตามนะครับถ้าถูกถอนไข่ออกนะครับเข้าใจคำนี้ไหมครับถูกถอนลูกอัณฑะออกคือถูกตัดออกอะนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะนะครับมันจะต้องมีการเปลี่ยนไปคือเพศชายมันจะหายไป เคยเคยมีหนวดมีเคราใช่ไหมครับเคยมีกล้ามมีกล้ามเนื้อมีอะไรต่างๆเนี่ยมีขนหน้าแข้งพวกนี้นะครับมันจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับในพีวิมติวิโนทนีท่านอธิบายอย่างนั้นนะครับพอมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนผู้หญิงนะครับเพราะลูกอัณฑะเนี่ยเป็นตัวที่สร้างทำให้เราเหมือนกับผู้ชายทุกวันนี้ใช่ไหมลูกอัณฑะเนี่ยฮอร์โมนมันเนี่ยจะมีตรงนี้ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเกิดคำนั้นคำในคัมภีร์มัชฌิมพุทธิฎีกาเนี่ย จึงน่าจะหมายถึง องคชาตมากกว่าก็คือว่า ผู้ที่ บวชมาแล้วเนี่ยนะครับถูกตัดองคชาตออกนะครับไม่ควรให้ท่านสึกนะครับไม่ควรให้ท่านสึกแต่ว่า ในกรณีที่ท่านเป็นมาก่อนจะบวชคือองคชาตไม่มีก่อนจะบวชนะครับถ้าให้ท่านบวชเนี่ยผู้ให้บวชเป็นอาบัติทุกกฎนะครับ นะผู้ให้บวชจะเป็นอาบัติทุกกฎนะคนที่ไม่มีองคชาตนะครับมาบวชนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีคำถามขึ้นมาว่าเรื่องการแปลงเพศพวกนี้ก็ชัดนะครับนะถ้าแปลงเพศแล้วจะบวชก็ไม่ต้องให้บวชนะครับนะครับองคชาตหายนะลูกอัณฑะก็หายด้วยนะครับ เอาก็แก้ตรงนี้นะครับ
ครับ โอ้คงกระจ่างนะครับท่านก็อธิบายอ้างหลักฐานมานะครับ ก็เรื่องกระเทยเนี่ยนะครับ ดูยากปัจจุบันเนี่ยนะ ดูยาก แล้วก็เป็นปัญหา หลายๆวัดนะครับผมว่าครูบาอาจารย์ที่อยู่ นั่งอยู่ณแห่งนี้นะครับ คงจะประสบ ปัญหานั้นเหมือนกัน เคยเห็นนะครับ ดูยากอันตรายนะครับ ผมบอกให้เลยว่าอย่าให้ไปอยู่ใกล้ครับ และทีนี้เนี่ย บางทีเราเรา นึกถึงกระเทยเนี่ยเราจะนึกถึง ผู้ชายที่แบบ ต้นเตี้ยม อรชรอ้วนๆเหมือนผู้หญิงไม่ใช่ครับทุกวันนี้แต่ก่อนผมก็เข้าใจแบบนั้นเหมือนกัน แต่ทุกวันนี้นะครับ ยังกระดานบาสกรครับ เป็นกระเทยครับ โอ้ ผมตกใจเลยนะ ผมก็เลยศึกษาเรื่องกระเทยปรากฏว่าโอ้โหทุกวันนี้ เข้าใจยากนะครับ ดีไม่ดีนะฮะ ล็อกล็อกคอเราเลยนะครับผมว่า น่ากลัวนะครับกระเทยเนี่ย เออแต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งนะครับ จะหุ่นยังไงก็แล้วแต่นะครับกระเทยก็คือกระเทย เจอจิ้งจกตุ๊กแกมาได้วีดออกมาทันทีเลยนะครับนั่นแหละครับธาตุแท้ครับถ้าใครร้องกรีดกราดอะไรนะนะ ให้ถึงจะไม่เป็นก็ไม่เป็นไรผมขอเตือนกันแล้วกันว่า อย่าไว้ใจอยู่ห่างๆจะปลอดภัยครับ